รู้ไหมคะว่ามีแบรนด์ไทยที่ขายเก้าอี้ไม้ค่ะ ตัวละสามหมื่นแต่ลูกค้าซื้อเพราะเขารู้ว่านี่ไม่ใช่แค่เก้าอี้ แต่นี่คือความรู้และแนวคิดที่ใช้ได้จริง สวัสดีค่ะ นี่คือ ห้าสองเจ็ด Talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับครูพี่แอนนัสมนค่ะ วันนี้จะพาไปดูแบรนด์ไทยค่ะ ที่ชัดเจนและกล้าขายแพงอย่างมีเหตุผล และนี่คือทำแบบนี้แล้วปังหรือพัง SME Hit or Miss แบรนด์ Moonler แบรนด์ไทยที่กล้าขายแพงกว่าคู่แข่ง เพราะเขาไม่ได้ขายแค่เฟอร์นิเจอร์ แต่ขายภูมิปัญญาที่ใช้ได้จริง แบรนด์นี้เขาไม่ตะโกนขายของ แต่พูดอย่างนิ่งและมั่นใจค่ะ เพราะว่าแบรนด์นี้ออกแบบด้วยความรู้และขายผ่านความเข้าใจ นั่นแหละเหตุผลที่ลูกค้าพร้อมจ่ายแม้ราคาจะสูง Moonler ค่ะเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์จากเชียงใหม่ที่ใช้ไม้มะค่าไทยแท้ มาสร้างเฟอร์นิเจอร์ในแนวมินิมอลผสมปรัชญาฟังดูหรูใช่ไหมคะ แต่เขาไม่ได้ขายความหรูค่ะ สโลแกนของเขาคือ Craft and Wisdom หรือแปลตรงๆค่ะคือฝีมือและความรู้ที่ลึกซึ้ง นี่ไม่ใช่คำขวัญสวยๆค่ะ แต่มันถูกฝังลงไปในทุกสิ่งที่ Moonler ทำค่ะ ตั้งแต่การเลือกไม้ไทยแท้อย่างมะค่าค่ะ การออกแบบที่เรียบเงียบแต่ทรงพลัง ไปจนถึงการเล่าเรื่องที่ไม่เล่าแบบขายของค่ะ แต่เล่าแบบอธิบายโลกทัศน์ นั่นคือเขาขายสิ่งที่ลึกกว่านั้นคือภูมิปัญญาที่อยู่ในทุกดีไซน์ เพราะเขารู้ค่ะว่าแบรนด์ของเขาค่ะไม่ใช่เพื่อทุกคน เขาจึงเลือกใช้ archetype ผสมค่ะระหว่าง The Creator กับ The Sage โดย The Creator คือการออกแบบด้วยจิตวิญญาณ เพราะ Moonler ไม่เคยขายว่าของเราทำจากไม้หายาก แต่ขายว่าสิ่งนี้เกิดจากความคิดที่ผ่านการกลั่นจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็น The Sage ค่ะ เพราะมีหลักคิดมีที่มา มีแนวทางที่มั่นคง แบรนด์พูดด้วยภาษาที่ฉลาดลึกสงบ นี่คือไม้ที่ไม่ได้แค่สวย แต่ใช้แล้วคุณจะเข้าใจธรรมชาติ Moonler พูดน้อยค่ะ แต่เฉียบ แบรนด์ไม่ขายอารมณ์หวือหวา แต่ขายความรู้ที่ใช้ได้จริง และคนที่เห็นคุณค่านั้นคือกลุ่มคนที่พร้อมจ่ายในราคาที่เข้าใจเหตุผล และทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ลูกค้ากล้ายอมจ่ายหลักหมื่น ทั้งๆที่เฟอร์นิเจอร์ข้างๆอาจราคาหลักพันค่ะ เพราะลูกค้าซื้อความหมายไม่ใช่แค่สินค้า ดังนั้นแบรนด์ไม่ต้องพูดเยอะ ถ้ารู้ว่ากำลังพูดกับใคร และพูดแบบไหนถึงจะชัด ถ้าคุณอยากให้แบรนด์ของตัวเองขายได้แม้ราคาสูง เริ่มจากการรู้ให้ชัดว่าแบรนด์คุณยืนอยู่จุดไหน และพูดด้วยเสียงไหน มาเริ่มตอนนี้วันนี้ที่ ห้าสองเจ็ด Talk ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายใช้ได้จริง คลิกลิงก์ใต้โพสต์หรือทักแชทคำว่าสนใจเพื่อรับสิทธิพิเศษทันที สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊กเจ็ดเคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวแบรนด์ในแง่มุมต่างๆ เหล่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ห้าสองเจ็ด Talk ของเราค่ะ เพื่อรับเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ที่หลากหลาย และถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์หรือต้องการให้เราพูดถึงหัวข้อไหนในคลิปถัดไปค่ะ ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังสร้างแบรนด์หรือธุรกิจของตัวเองด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ